กับสวัสดีทักทายกันทุกๆคนครับผมต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศของช่องบ้านบ้านอีสาน Channel ครับ จะเจอกันเช่นเดิมเช่นเคยครับผมฝากไว้ทั้ง2ช่องทางก็แล้วกันครับผมสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม ตีกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องบ้านบ้านอีสาน Channel ครับผม สำหรับวันนี้ครับพาท่านผู้ชมมาอยู่กันที่พิกัดนะฮะวันนี้บ้านบัวขุนจงครับ บ้านบัวขุนจงอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์ครับผม พาท่านผู้ชมมาดูมาชม โรงเรือนที่ปลูกเมลอนนะครับผม ก็บรรยากาศ ของวันนี้ครับผมต้นก็อาจจะดูเหี่ยวๆนิดนึงครับผม เจ้าของเขาบอกว่า ช่วงนี้งดให้น้ำนะฮะ ช่วงที่เก็บผลผลิตนี่งดให้น้ำต้นก็เลยดูเหี่ยวๆแบบนี้นะครับเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าทำให้มันหวานนะเนาะนะครับนี่ลูกดกมากครับท่านผู้ชมครับนี่ผมอยู่ในโรงเรือนก็ค่อนข้างที่จะ อบอ้าวแล้วก็ร้อนนิดนึงครับผมนี่มีอยู่ทั้งหมด3โรงเรือนครับผม เป็นช่วงที่ กำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตครับ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศ มาให้ทุกๆคนได้ดูได้ชมกันครับโรงเรือนหนึ่งก็100 กว่าต้นครับนี่นะครับบางส่วนก็ได้เก็บไปแล้วครับลูกใหญ่ๆสวยๆงามๆแบบนี้เลยครับน่าจะมีหนึ่งเดียวใน บัวเชดเราครับ น่าจะมีหนึ่งเดียวในบัวเชดเราครับใครสนใจก็เรียนเชิญได้นะครับผม พิกัดบ้านบัวขุนจง อำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์ครับ ก็ขับเข้ามาทาง วัดบัวขุนจงได้เลยนะฮะอยู่ติดกับวัดนะฮะ ก็สดๆครับผมอยากทานสดๆจากต้นก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ กิโลกรัม80 บาทครับผม ขายอยู่ที่กิโลกรัมละ80 บาทครับวันนี้เก็บภาพบรรยากาศมาให้ ทุกๆคนได้ดูได้ชมกันนะครับนี่ครับภาพบรรยากาศประมาณนี้เลย นะครับ ก็นี่ฮะเป็นอีก หนึ่งแนวคิดอีกหนึ่งไอเดียครับผมเผื่อ ท่านผู้ชม สนใจนะฮะก็ ลองมาดูได้ครับนี่ยังไม่หมดครับผมเก็บขายได้ตลอดครับในช่วงนี้นะฮะโอ้ นี่ ลูกกำลังดกเลยครับ กำลังดกเลยครับกำลังดกเลยครับผม ก็จะมี3โรงครับนี่ผมขออนุญาต ออกมาด้านนอกครับนี่1 2 3ด้านหลัง โรงหนึ่งก็ ใหญ่พอสมควรครับผม ใหญ่พอสมควรใหญ่มากๆครับ เรียนเชิญได้ครับ พิกัดบ้านบัวขุนจงครับอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์ครับผม เมลอนสดๆจากสวนครับนี่โรงเรือนเขาก็ ไม่ธรรมดาเลย ยาวด้วยครับท่านผู้ชมครับ ยาวมาก นี่มีอยู่3โรง เก็บภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมประมาณนี้แล้วกันครับ ประมาณนี้แล้วกันครับนี่ ปึ๊บ นี่ครับ ขายอยู่ข้างหน้าครับ ขออนุญาตปิดก่อนเด้อ ไป โรงนี้ก็เก็บไปบ้างแล้วครับ โรงนี้เก็บไปบ้างแล้ว ชึบชึบ อันนี้คือเก็บขายได้เรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เก็บขายได้เรื่อยๆเลย อันนี้เพิ่งเริ่มเก็บได้นานหรือยังครับ
ประมาณ4-5 วันแล้วค่ะ
4-5 วัน เริ่มปลูกตั้งแต่เดือนไหนครับนี่
จะเป็นช่วงต้นปีค่ะ
ตั้งแต่ต้นปีเลย
ใช่ค่ะให้มันมาออกทันช่วงเดือนเมษาให้ทันวันสงกรานต์พอดี
อ๋ออันนี้คือวางแผนไว้ว่าจะให้ออกช่วงเดือนเมษาพอดี
ใช่ค่ะ
ตอนที่เราปลูกประมาณกี่วันครับถึงประมาณกี่เดือน
อันนี้ประมาณ70 วันค่ะในเวลาในการปลูก
อ๋อ 70 วันนี้
ประมาณ ใช่
ประมาณ70 วันเขาก็ให้ผลผลิตเลย
ใช่
ครับประมาณนี้เลย70 วันครับ ลูกเขาแต่ละเครือเราต้อง ดูไหมว่า จะต้องไว้กี่ลูกกี่ลูก
ต้นหนึ่งถ้าเอาไว้หลายลูกมันจะไม่ค่อยใหญ่ แนะนำเป็นลูกเดียวดีกว่า
ลูกเดียว
มันจะดูแลง่ายกว่า
เครือละลูก
ใช่
เครือละลูกเลย ครับนี่ แบบนี้เลยครับ โอเคครับผมของผมเอา3 โลครับ
3 โล
3 โล ผมขอสแกนเด้อ
ได้ค่ะ
สแกนเนาะ3 โล ลูกหนึ่งประมาณกี่โลครับถึงไหม
ถ้าลูกประมาณนี้ที่ตั้งอยู่บนโต๊ะก็ประมาณโลนิด
อืม
เยอะมาก
ครับ
เพราะลูกใหญ่ๆมันออกไปหมดแล้ว
อ๋อ นี่เขามีแบรนด์ด้วย สวนธนัญญาครับ นี่ครับ สนใจมาได้เลยครับผม พิกัดบ้านบัวขุนจง 3 โลครับ อันนี้ให้ชิมฟรี
ได้ค่ะค่ะได้เลย
<laughs> ชิมฟรี อยู่ขายทั้งวันใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ค่ะปกติก็จะมีพี่มาด้วยอันนี้พี่ไปทำธุระนิดหน่อย
อ๋อ สดๆจากสวนครับ
อันนี้ก็จะสั่งอันนี้270 บาท
ได้ เดี๋ยวขอสแกน
ได้